ข้อควรระวังในการใช้ Booster นะครับ จริงๆแล้ว Booster เนี่ยสามารถผสมได้กับสารทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารอินทรีย์ หรือกลุ่มจุลินทรีย์ น้ำหมักต่างๆ รวมทั้งสารเคมีด้วย ไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดโรคพืช ปุ๋ยทางใบ ฮอร์โมน สารกำจัดแมลง แต่ที่ผมแนะนำก็คือให้ระวังนิดนึงกลุ่มของสารกำจัดแมลงเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยมักจะใช้สารที่เป็นกึ่งน้ำมัน อย่างเช่นพวกน้ำมันละหุ่ง หรือไขมันบางชนิดเพื่อไปบล็อกไข่แมลง อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นกลุ่มของ petroleum oil พวกนี้ก็เป็นสารน้ำมันเข้มข้น มักจะทำให้ตัว Booster เนี่ยผสมและเข้ากันกับสารพวกนี้ได้ยาก แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ให้ทดลองผสมกันในถังน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพื่อดูการเข้ากันก่อน ถ้าเขาเข้ากันได้แล้วค่อยเทใส่ถังฉีดพ่น ถังฉีดพ่นเนี่ยก็จะมีตะแกรงนะครับ เป็นตะข่ายเล็กๆ กรองเอาไว้พวกนี้แล้วก็แค่เทผ่านนะครับ แล้วก็มันจะมีเศษเล็กเศษน้อยนิดหน่อยครับ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ไปเททิ้งได้ แล้วก็เอาน้ำตัวนั้นนะที่ผสม Booster แล้วเนี่ยไปฉีดพ่นพืชได้ตามปกติ ข้อระวังไม่น่ากังวลครับ เพียงแต่ว่าสารเคมีบางชนิดเขาอยากให้ฉีดพ่นเดี่ยวๆครับ